คันที่สองด้านนู้นนะฮะ ก่อนเวลาอยู่ประมาณสามนาทีนะฮะ จอดรอเวลาออกก่อน
สถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นสามให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามแปดและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่หก ต้นทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซาสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขบวนรถทั้งสองขบวนนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ก็จะได้เสียงประกาศของขบวนสามแปดสี่หก ที่กำลังจะเข้าสถานี Banpong นะครับ ขบวนสามแปด แล้วก็สี่หก ล่าช้ามาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้า Banpong ฮะมาหลังสี่สาม แต่กำลังจะเข้าแล้วครับ ไปทายกับพี่ช่างเครื่องด้วยเมื่อสักครู่นะครับ ไปกับทักทายมา ออกตัวแบบนิ่มๆนะครับพอรถมาก่อนเวลา วิ่งแบบถนอมรถหน่อยอะ